อ๋อพี่ชายพี่จองคอนแลนด์เพื่อนชอบมากๆครับเร็วขโมยเร็วครับ
กว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วนี่คือก้าวสำคัญกับการมาใกล้ชิดกับชาวไทยของเราในครั้งนี้ครับพร้อมกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุดด้วยซึ่งก็บอกว่าตรงใจกับแฟนๆชาวไทยเหลือเกินแล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆทุกคนด้วยทุกคนครับพร้อมไม่พร้อมฮะ พร้อมไม่พร้อมฮะ ด้านหน้าพร้อมไหมฮะ แฟน benefit ข้างหน้าพร้อมใช่ไหมครับ อยากฟังเสียงข้างหน้าด้วยไหมฮะว่าคึกคักขนาดไหน อุ้ยนี่แบบนี้ แบบนี้ที่เราคอยแบบนี้ที่เราคอยนะฮะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วหยิบกล้องขึ้นมาฮะถึงเวลาแล้วครับทุกคนครับที่เราจะได้ไปพบกับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ DORCO คุณแดนคิมอินยอน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆทุกท่านเลยครับ
อ่าตื่นเต้นมากครับ อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยกันนั่งคุยกันดีกว่านะครับน้องแดนนะฮะหล่อไหมวันนี้ น่ารักไหม สุดๆเลยใช่ไหมฮะ อ่า โอเคเชิญครับเชิญเลยครับเอาละฮะ ก่อนอื่น
จริงเอ่อภูมิใจมากๆครับแล้วเอ่อจริงๆขอบคุณที่ DORCO ให้ผมโอกาสเอ่อพรีเซนเตอร์เป็นเอ่อพรีเซนเตอร์เป็น DORCO นะครับแล้วเอ่อจริงๆเวลาผมเป็นพรีเซนเตอร์ DORCO เพื่อนแดนแล้วเอ่อพี่ชายพี่จองคอนแลนด์เพื่อนชอบมากๆครับแล้วขโมยเร็วครับ
อ๋อ โอเค แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆถูกอกถูกใจที่ DORCO เลือกน้องแดนมาเป็นพรีเซนเตอร์ปรบมือกับ DORCO หน่อยได้ไหมครับปรบมือดังๆเลยฮะ ส่งเสียงกับ DORCO หน่อยฮะ นี่แบบนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ ดูดีมีออร่ามากๆเลยมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะน้องแดน
เอ่อผมปกติเอ่อใช้มอยเจอไรเซอร์ sunblock ทุกวันแล้วคนนวดเอ่อใช้ DORCO ทุกวันนะครับ
นี่ ตัวจริงพรีเซนเตอร์ตัวจริงใช้ DORCO ทุกวันเลย
ใช่ครับแล้วเอ่อคนนวดเอ่อคน
นะฮะ
smooth แล้ว look smart นะครับ
นี่ ปรบมือให้หน่ ได้ไหมครับทุกคน อ๋อ อย่างนี้ดีกว่าฮะในฐานะพรีเซนเตอร์
ครับ
ของน้องแดนนะฮะกับ DORCO อยากรู้ว่ามีดโกนหนวดที่ดี
อ๋อ
เป็นยังไงในความรู้สึกของน้องแดน
อ๋อผมผมมีเอ่อใช้ รุ่นห้า Pro ปกติครับผมใช้รุ่นห้า
อ่า
Pro ครับ
อ๋อใช้รุ่นห้า Pro ก็คือของ DORCO
แล้ว
ดีทุกรุ่นแหละแต่ชอบรุ่นห้า Pro
ใช่ครับแล้วนวดมูดแล้ว safety แล้วอ๋อจริงๆไม่เคยเจ็บครับ
อ่า
จริงๆอ๋ออ่าขอบคุณที่มาทุกคนครับแล้วอ๋อจริงๆคิดถึงมากๆครับเพราะว่า ใช่ครับไม่ไม่เจอนานๆใช่ไหมครับ อ๋อใช่ครับคิดถึงมากๆครับเวลาฟังมี เอฟ ซี นะครับ <laughs> เออ แล้ว ครับอ๋อ อ๋อขอโทษครับผมอ๋อจริงๆตื่นเต้นที่สุดกับวันนี้
เข้าใจครับว่าตื่นเต้นแต่ว่ากำลังใจเยอะมากเลยปรบมืออีกครั้งเป็นเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมฮะเป็นกำลังใจหน่อย ครับ
ครับ
เอาล่ะหลังจากนี้มีกิจกรรมที่ให้น้องแดนได้ร่วมสนุกกับผู้โชคดีด้วย
ครับ อ๋อจริงเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับ Friend Benefit ของเรานะฮะทั้ง ยี่สิบห้า ท่านที่ร่วมกิจกรรมมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง เกมเกมนี้พร้อมไหมฮะ Friend Benefit ไป อ่ะจ้ะ เตรียมตัวฮะ เตรียมตัว
Look at my drip, looking at your drip.
มาแล้ว ไอ้เขารอไปฮะ
Mommy, look at me. Oh, I'm killing it. Finger side to side and I'm killing it.
แหม กระตุก นิดนึง
Damn, your girl so fine, but her breath is like.
สู้ตาย ปุ่ม อะไร
She said she wanna dance, but she don't know how to.
คุณพี่เหนียว มากเหนียว ปุ่ม
I'm iced out, ooh, looking like a star.
เก่งอ่ะเอาอีก
Her name is Jenny, ooh, this don't have no panties.
ขึ้นเร็ว มากคุณพี่ ปุ่ม เอาเร็ว
I'm Steph Curry, when I hit the three, I hit the
ปุ่ม
pause, lean, hit you with the.
จริงใจของพี่บี นี่โอ้แต่ตรงแต่กล้องนะ แค่จะหล่นเวทีอยู่แล้วคุณ ขอบคุณนะคะพี่บีเดี๋ยวพี่น้องได้จะเซ็นให้เลยครับพี่ นี่เซ็นสดๆฮะ สมใจพี่บีคนละล่ะขอบคุณครับพี่บี คุณพี่ชื่ออะไรครับ แตงโมค่ะ แตงโม แตงโม น้องแดนพี่เขาชื่อแตงโม ใช่
ผมชอบแตงโมมากๆครับ
น้องแดนรู้ไหมว่าเมืองไทยต้องพูดแตงโมสามครั้ง รู้ไหมฮะ you know เออลองพูดดูสิฮะแตงโมสามครั้งลองพูดดูขอขอไมค์ให้น้องแดนนะ
เออแตงโมแตงโมแตงโม
ใช่ ใช่เก่งมากเก่งมากเก่งมากแล้วถ้าน้องแดนพูดว่าแตงโมสามครั้งได้พี่แตงโมจะเต้นด้วย อีกทีได้ไหมฮะวันบอกวันบอกพี่แตงโมเต้นหน่อยเต้นหน่อยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแดนพูดแตงโมสามครั้งเดี๋ยวนุ้ยจะตอบเป็นเพลงให้
อ่าโอเค
ได้ฮะ
แตงโมแตงโมแตงโม
อ่ะแตงโมลูกโตๆรสหวานรับประทานถูกอกถูกใจไปแตงโมจินตลามาใหม่ โอเคถ่ายรูปดีกว่านะพี่นะขอบคุณครับ
มี
น้องแดนกลัวใครที่ทำให้น้องแดนกลัว ยู ซี บี ขึ้นมาบนเวทีฮะ เชิญฮะ ทีละคนแล้วกันนะครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคเชิญครับเอามือถือมาด้วยนะฮะ เชิญทางนี้เลยฮะทางนี้ นี่ เชิญฮะเชิญฮะ มาแล้วเชิญครับ มาฮะ มาฮะมือมือสั่นไปหมดแล้วฮะคุณพี่คุณพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะขอคุยกับคุณพี่หนึ่งทีคุณพี่อ่านข้อความ อ่านข้อความให้กับน้องแดนก่อน นะครับอ่านข้อความตาม inner ของคุณพี่เลย you see me แบบนี้โอเคพร้อมไหมฮะพี่ชื่ออะไรจ๊ะ อ๋อ พี่อ๋อ อ๋อ
พี่อ๋อครับอ๋อครับ
ใช่ อ๋อก็คือแบบเข้าใจ understand in Thai อ๋อ
อ่า อ๋อ อ๋อ